เออวันนี้เนี่ยได้สินค้าตัวใหม่มานะครับเซอร์ไพรส์มากเลยก็คือนี่ OClay Mask นะครับเขาบอกว่าช่วยเรื่องของลดอาการเกิดสิวอักเสบนะครับแล้วก็ช่วยทำความสะอาดรูขุมขนแล้วก็ช่วยทำให้หน้าสว่างกระจ่างใสนี่แพ็กเกจน่ารักมากเลยเป็นการ์ตูนแบบนี้นะครับแล้วก็มีส่วนผสมพวกว่านหางจระเข้อะไรแบบนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองมาร์กดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เขาบอกว่านี่สี่ step ขั้นตอนให้ทำความสะอาดผิวหน้าก่อนมาร์กทิ้งไว้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีล้างออกความสะอาดหน้าแล้วก็จะให้มันดูผลลัพธ์ว่ามันจะ มีผลลัพธ์กับใบหน้ายังไงบ้างก็มาลองแกะทดลองกันเลยแล้วกันเป็นแบบนี้นะครับแพ็กเกจสวยงามจริงๆนะครับ มาร์คชนิดแห้งลอกล้างออกเพื่อผิวชุ่มชื่นป้องกันผิวจากมลภาวะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่เขาบอกงี้นะครับสโลแกนฟื้นฟูผิวให้ชุ่มชื้นคืนความกระจ่างใสเดี๋ยวแกะก่อน ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปั๊บ อ่าให้เกจเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้แบบนี้ ไม่มั่นใจว่าต้องแกะฟอยล์ตรงนี้ออกก่อนปกติอ๋อโอเคไม่มีฟอยล์นะครับสามารถบีบออกมาได้เลยก่อนอื่นเนี่ยขั้นตอนแรกเราต้องทำความสะอาด หน้าก่อนก็คือล้างหน้าเดี๋ยวขออนุญาตล้างหน้าแป๊บนึง ล้างหน้าเนี่ยใช้ใช้โฟมล้างหน้าหรืออะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นการทำความสะอาดใบหน้าแล้วแต่แล้วแต่สะดวกเลยอ่า พอล้างแล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าทาตอนหน้าแห้งหรือว่าหน้าหมาดโอเค เช็ดให้แห้งก่อนซับให้แห้ง มานี่นะตัวนี้นะ โอเค ขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นแบบไม่มีกลิ่นอะไรอ่ะเออวันนั้นอะ ใช้ได้ปกติปึ๊บบีบไปอ่าครีมเป็นเหลวๆประมาณนี้นะครับนี่ สีเขียวๆ อ่ะเราก็ลองเลยแล้วกันนะ หลังจากลองใช้ตัว OClay Mask ไปแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะฮะก็จากที่ ตัวมาสที่ทาไปอ่ะที่มันชุ่มๆเยิ้มๆตอนนี้มันแห้งแห้งไปเลยอ่ะเออนะครับ ก็ไปอ่านสรรพคุณมาก็บอกว่า มันช่วยเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้น ชุ่มชื่นให้กับผิวหน้าของเรานะครับสมมติว่าใครทาไปแล้วเนี่ยแล้วช่วงที่พักไว้แล้วมันค่อยๆซึมหายไปอันนั้นแสดงว่าเป็นคนที่หน้าค่อนข้างแห้ง ผิวไม่ค่อยชุ่มชื้นนะครับ มันก็เลย นั่นแหละซึมหายไปนะครับ แล้วก็ แต่อย่างนึงรู้สึกว่ามันมันตึงนะ แต่มันก็ไม่แบบไม่ใช่แบบพูดไม่ได้เลยนะ มันพูดได้ปกติ เดี๋ยวทีนี้จะมาลองล้างออกดูกันนะครับ ว่ามันเป็นไงบ้างตอนนี้แห้งตึงไปข้างหน้าเลย อ่ะดูนะ รู้สึกว่า มันมันนุ่มๆอ่ะเออมันนุ่มๆแล้วมันก็ เขาเรียกว่ายังไงเดีย ผมรับรู้ได้ถึงความว่ารู้สึกว่าเอ๊ะรูขุมขนเหมือนมันเล็กลง ปกติเป็นคนรูขุมขนกว้างนะครับ แล้วก็เหมือนช่วยพวกดูดซับความมันบนใบหน้าออกไปด้วย ตอนนี้หน้าเหมือนแบบคลีนแบบสะอาดมากแล้วก็นุ่มนุ่มเลยนะครับ เออไม่รู้จะจะบ่งบอกความนุ่มยังไง โอเคนะ โอเคเลย เพราะว่าปกติคนใช้ครีมใช้อะไรมันจะช่วยช่วยเรื่องริ้วรอยรอยหมองคล้ำใช่ปะแต่ความหน้าของนุ่มความสว่างใสความไบรท์ของหน้าเนี่ย ตัวนี้ก็ไปลองหาใช้ดูแล้วกันนะครับ โอเคมาร์คโอเคแหละนะครับ ลองดู